สวัสดีค่ะวันนี้กับวันพรุ่งนี้ที่พัทยามีงานผุนะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นภูวิลล่าเปิดใหม่ของเรานะคะสวยจังเลยนะคะบรรยากาศดีมากนะคะสวยมากเลยนะคะบ้านอยู่ในหมู่บ้านพันล้านนะคะสัตยามรอยัลววิวนะอันนี้มองจากประตูนะคะหน้าบ้านเข้ามานะคะบ้านสวยงามมากนะคะอลังการมาก นะคะลูกค้าค่ะบ้านสวยงามมากจริงๆนะคะอ่าสวัสดีนะคะพิงกี้กำลังอยู่ที่บ้านนะคะอ่าบ้านหลังนี้จะเป็นพิง k ์เมล t a เทนนะคะจะอยู่ที่เขาตะโลนะคะสยามรอยัลวิวนะคะใกล้หาดจ,จอมเทียนเพียง6กิโลเมตรเท่านั้นนะคะบ้านสวยมากนะคะบรรยากาศดีนะคะ ตอนกลางคืนก็สวยตอนกลางวันก็สวยนะคะบ้านพื้นที่กว้างมากมีสนามหญ้าด้วยนะคะลูกค้ามีสนามหญ้าด้วยสระว่ายน้ําก็ห้าคูณสิเมตรเลยน่านเล่นมากๆเลยนะคะบ้านสวยจริงๆนะใครที่ยังไม่นอนนะคะแล้วก็กําลังตัดสินใจอยู่ว่าจะมาพัทยามาดูพุนะคะก็สามารถนะคะ มีบ้านว่างนะคะหลายหลังเลยนะแต่ว่าพิงกี้แนะนำหลังนี้นะคะสวยมากจริงๆบ้านเพิ่งเปิดนะคะยังว่างทุกวันเลยนะคะบ้านยังว่างทุกวันเลยนะสามารถจองเข้ามาได้นะคะทักอินบอกมาได้เลยนะเดี๋ยวพิงกี้พาชมบรรยากาศรอบๆบ,บ้านนะคะพูดได้เลยว่าสวยหมดจดทุกมุมมองจริงๆนะคะสระว่ายน้ำวิวสวนกว้างมากสวยมากนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะห้องนอนก็วิวสระว่ายน้ำสวยเก๋มากนะคะอันนี้สถานที่จริงนะคะไหลสดดูสถานที่จริงบ้านสวยมากตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับใครที่จองภายในเดือนนี้นะคะจากจากราคาปกตินะคะอาทิตย์ถึงพฤหัส9,900บาทนะคะลดเหลือเพียงนะคะ 6,900บาทเท่านั้นพักได้ถึง12ท่านนะคะรีบจองเข้ามาได้เลยนะคะพักได้นะคะถึง12ท่านเลยราคาหลักพันนี่เองนะคะแต่บ้านสวยระดับหลักล้านเลยนะคะเดี๋ยวพิงคกี้พาดูข้างในบ้านนะคะข้างในบ้านฟังก์ชันครบมากนะคะโต๊ะทานข้าวก็มีให้ครบเลยนะคะ ห้าวันวันหยุดนะคะหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะอันนี้มีไฟเทคให้นะคะมีลำโพงคาราโอเกะให้อย่างดีเลยนะคะพิมพ์เพลงร้องโซฟาก็อันใหญ่เลยนะคะนี่มีโต๊ะพูให้ด้วยสวัสดีทั้ง19ท่านนะคะใครที่กำลังหาพูวิลล่าสวยๆนะคะหลังนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ครบหมดจดจริงๆไม่ว่าจะเป็นโต๊ะภูคารเราเกะไฟเทคสระว่ายน้ำใหญ่ส่วนกว้างที่จอดรถในบ้านนะคะประตูรีโมทเลยและครัวพร้อมอุปกรณ์เยอะมากๆเลยนะคะกาต้องน้ำร้อนน้ำร้อนนะคะนี่จานชามช้อนแก้วเกลนะคะมีให้หมดเลยนะคะบ้านที่ครบมากจริงๆแอร์ห้องนั่งเล่น3ตัวใหญ่นะคะไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยนะคะ นี่นะคะบ้านดีมากพิงกี้จะเริ่มไปที่ห้องที่พิงกี้ชอบที่สุดก็คือห้องริมสระเปิดประตูมากระโดดลงน้ำได้เลยแม่เจ้านะคะอะไรจะดีงามขนาดนั้นนะคะห้องนี้นอนได้สี่ห้าท่านหกท่านสบายๆวิวสระว่ายน้ำสวยเก๋มากนะคะวิวสระว่ายน้ำสวยมากนะคะพิงกี้ชอบห้องนี้มากเพราะว่าวิวสระว่ายน้ำเลยนะคะน่านอนมากที่สุดนะคะ นี่ก็คือเปิดประตูแล้วกระโดดลงน้ําได้เลยลูกค่าค่ะนี่ห่วงยงห่วงยางลูกบงลูกบอลเรามีให้บ้านว่างวันนี้นะคะจองเข้ามาได้เลยวันนี้ใครยังไม่มีบ้านนะพักหลังนี้ได้เลยพักหลังนี้ได้เลยอินบ็อก์เข้ามาได้เลยนะคะบ้านว่างวันนี้นะคะใครที่มาดูง,งานพุแล้วไม่อยากขับรถกลับบ้านเหนื่อยๆนะคะนอนค้างที่ผูวิลล่ากับเราก็ได้นะคะบ้านว่างหลายหลังเลยนะคะ หลังนี้พักได้กี่ท่านนะคะ12-15ท่านเสริมได้ถึง20ท่านเลยนะคะเพราะว่านะคะเตียงเรามีเยอะเตียงเรามี6เตียงใหญ่เลยนะคะมีโซฟาใหญ่ด้วยนะคะมีที่นอนเสริมให้นะคะไม่ต้องห่วงนะอ่าเตียงก็ใหญ่อลังการที่นอนอย่างดีพัเช็ดตงเช็ดตัวมีให้นะคะแต่งบ้านสไตล์หรูหราไฮโซนะคะ โมเดิร์นมากๆเลยนะคะบ้านเปิดใหม่รับประกันว่าใหม่มากๆเลยนะคะห้องนี้วิวสระว่ายน้ำนะคะโอเคนะและพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมีอ่างอาบน้ำด้วยลูกค้า่ะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะมีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะอันนี้ห้องนี้ห้องน้ำในตัววิวสระแม่เจ้านะคะสวยมากใครมาแล้วจะต้อง จองห้องนี้ไว้เลยนะคะจองห้องนี้ไว้เลยนะใครจองนะคะที่สําคัญนะคะบ้านนี้จะมีห้องนะคะแต่งตัวให้แยกต่างหากนะคะอันนี้เป็นห้องแต่งตัวแยกต่างหากนะไม่ต้องกลัวว่า พวกกระเป๋าเสื้อพงเสื้อผ้าเก็บไหนนะคะมีห้องแต่งตัวมีไม้แขวนอะไรให้เรียบร้อยนะคะต่อมาเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะเป็นบ้านที่พื้นที่กว้างมากๆนะคะพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆไม่อึดอัดนะคะเป็นบ้านในฝันเลยนะคะจริงๆนะคะบ้านสวยมากนะคะฟังกช์ชันครบนะคะไม่น่าเชื่อว่าอยู่ที่พัทยานี่เองนะคะไม่ไกลเลยนะโอเคนะเดี๋ยวพิงกี้พาชมห้องถัดไปนะคะ ห้องถัดไปจะเป็นเตียงเดี่ยวจ้ะมีแบบว่าพัดลมเสริมให้มีแอร์ให้นะคะมีโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องแป้งครบเลยนะคะและที่สำคัญห้องน้ำในตัวจ้ะนะจ๊ะห้องน้ำในตัวเลยนะจ๊ะโอเคผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวนะคะอย่างดีเลยผ้าปงผ้าปูสวยงามนะคะห้องที่สองแล้วเดี๋ยวมิงค้พาไปดูห้องถัดไปนะคะ ห้องโถงห้องนั่งเล่นใหญ่มากนะคะใหญ่กว่าทุกบ้านที่วิงกี้เคยมานะเป็นบ้านในฝันเลยวิงกี้ชอบบ้านแบบนี้มากๆนะคะจะได้ไม่อึดอัดนะต่อมาห้องนอนที่สามนะคะห้องนอนที่สามก็จะมีเตียงเดี่ยวเหมือนกันหกฟุตเลยนะคะที่นอนอย่างดีนะคะอย่างนุ่มเลยมีผ้าชิ้ตัวให้น่ารักมากๆนะคะนะคะแล้วก็จะใช้ห้องน้านร่วมกันกับห้องนั่งเล่นนะคะมีอ่า ห้องน้ําด้วยนะคะกึ่งกในตัวเนาะเพราะว่าเปิดประตูเข้าห้องน้ําตรงนี้ได้เลยมีตู้เสื้อผ้าให้นะคะแล้วก็เข้าห้องน้ําทางห้องอนั่งเล่นได้นะคะจะเชื่อมกันนะคะเชื่อมกันแบบนี้เชื่อมกันแบบนี้นะคะสวยเนาะ นะคะพิงกี้ชอบมากโต๊ะพู่ก็อย่างดีนะคะสระว่ายน้ำก็น่าเล่นและอีกห้องถัดมาที่พิงกี้ชอบอีกเหมือนกันคือห้องวิวสระว่ายน้ำนะคะห้องวิวสระว่ายน้ำมีสี่เตียงใหญ่นะคะนอนได้เลยสี่ห้าคนนะคะสี่ห้าคนหกคนนอนได้เลยนะคะห้องนี้สวยมากนะคะกว้างมากๆเลยนะคะที่สำคัญไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง ห้องนี้มีสองเตียงสี่ถึงห้าท่านแล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำอีกจะ้ะมีอ่างสองอ่างด้วยกันทั้งนั้นนะคะมีห้องน้ำเขาใหญ่ดีมากนะคะห้องน้ำเขาใหญ่ดีนะคะโอเคนะใครที่กำลังหาบ้านวันเสาร์หรือวันธรรมดาหลังนี้เพิ่งเปิดยังว่างทุกวันต้องรีบจองนะคะ คือถ้าเต็มนะ่ะจะเสียใจมากเลยเนาะถ้าไม่ได้บ้านสวยเนาะมาเที่ยวตั้งทีอยากให้ได้บ้านสวยจริงๆนะคะก็ต้องหลังนี้เลยบรรยากาศดีมากสระว่ายน้ําใหญ่หน้าเล่งเก้าองค์เก้าอี้ปาร์ตี้ริมสระน้ําได้เลยนะคะมีพื้นที่เยอะมากนะคะจอดรถในบ้านได้อีกเต่าปิ้งย่างก็มีนะคะสนามหญ้าถ้าบ้านไหนมีเด็กหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงนะต้องมีพื้นที่เยอะๆให้เขาวิ่งเล่นนะคะหลังนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะ นี่สวนก็กว้างสวยนะคะมีบีนแบกนั่งถ่ายรูปได้เลยนะคะบรรยากาศดีสระว่ายน้ำน่าเล่นเป็นสโลปนะคะมีลูกบอลห่วงยางให้นะคะมีลูกบอลมีห่วงยางให้ราคานะคะอยู่หมื่นต้นๆน,นะคะอ,อินบ็อกเข้ามาได้เลยนะถ้าใครหาบ้านพี่พักวันไหนคะนะคะคุณมาริยานะคะพักวันไหนนะคะราคาแต่ละวันมันจะไม่เท่ากันนะคะ โอเคนะเดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราจะไปปิดไลฟ์กันนะคะที่สวนเนาะสวยมากดูทางเดินเขาก็อย่างดีอลังการนะคะนี่คือสถท้านแห่งบ้านทรายทองนะคะนี่คือคาลิหาร์ล้อมย่อมเลยนะคะเป็นบ้านที่แบบว่าสวยมากๆนะเป็นบ้านที่สวยมากๆและราคาไม่แพง นะคะราคาไม่แพงเลยได้สวยขนาดนี้ก็ยอมนะคะราคาหลักพันเท่านั้นโอเคนะเดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ใครที่สนใจจองอินบ็อกซ์รีบอินบ็อกซ์มาเลยนะคะก่อนที่บ้านจะเต็มก่อนนะคะมีบ้านแบบนี้เหมือนกันสองหลังอยู่ติดกันเลยนะคะปล่อยเช่าเหมือนกันข้างในบ้านขนาดบ้านเหมือนกันทุกอย่างนะคะเพียงแต่เป็นตกสนุกมี6เตียงเหมือนกันนะคะสามารถอินบ็อกซ์มาได้เลยนะคะ สวยห้องนอนห้องนี้สวยมากนะคะห้องนอนห้องนี้สวยมากมีใครมีเพื่อนแท็กเพื่อนใครมีแฟนแท็กแฟนนะคะให้มาดูนะจะได้ตัดสินใจจองเพราะว่าสวยมากจริงๆนะคะสวยมากจริงๆนะสวยมากจริงๆนะคะสระว่ายน้ำน่าเล่นเวอร์นะคะน่าจะสนุกมากๆนะโอเควิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะลาตีสวัสดิ์ทุกท่านนะคะ าฝากไว้ด้วยบ้านพิงก์เมาเช่นพัทยาใกล้หาดจอมเทียน6กิโลค่ะขอบคุณมากๆค่ะ